พวกเราก็กำลังเดินทางไปฮ่องกงและมื้อแรกที่เราจะทานในวันนี้ก็คือ
ชูบ้า
เมนูวันนี้ชื่อเมนูอะไรนะครับ
ตอนนี้วันนี้คือทุกคนใส่เชิ้ตขาวหมดแล้วมีผมคนเดียวใส่คอเต่า เป็นอบอบได้ไหมอบหมูอบเป็ดอบไก่
อันนี้หิวหรือเปล่า
พี่ว่า เราทำแบบนี้ดีกว่า
ถ้าเกิดอย่างนี้กูจะทำไงวะ กูก็ไม่รู้จุก สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับ
นะครับผมวันนี้นะพวกเราก็กำลังเดินทางไปฮ่องกงนะครับผมก็จะไป fan meeting นะครับ The Boy Next World ที่ฮ่องกงกันนั่นเองนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พร้อมไหม
พร้อมพร้อมมาก
โอ้ตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นไหมเป็นเป็น
ใช่
เป็นที่แรกด้วยเนาะที่เราจะไปที่นอกประเทศของเรานะครับสำหรับ The Boy โอเค
ใช่ครับ
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศดีกว่าว่า
เจอกันเลย
เป็นยังไง ไป ครับตอนนี้เราก็ถึงที่ฮ่องกงที่เรียบร้อยแล้ว
นี่เราออกจากสนามบินมาที่ร้านอาหารแล้ว
ใช่ครับผม
ครับผม
และมื้อแรกที่เราจะทานวันนี้ก็คือ
ชูบ้าชาบู
มาละหัวกวางหัวอะไรนะ เมนูวันนี้ชื่อเมนูอะไรนะครับวันนี้ เอาตายแปลว่าอะไรอ่ะวัวหมาล่า อ๋อคือหมาล่านั่นเอง
ร้อนมาก
อืมโอเคละ อากา
งาม
งามอร่อยไหมครับ
งามงามไหมงามงาม
โอ้งามก่อนงามก่อน
อ่า
ฮะ
ก็จะปิดผ้าม่านคู่ไง
ตื่นพี่หกครึ่งละ
ให้โพสไปก่อนนะพี่ตามไปทีหลัง
ตื่นตื่นนะ เดี๋ยวเราไปแต่งหน้ากันก่อนครับทุกคนผมอาบน้ำเสร็จแล้วพี่โดยังไม่ตื่น
หน้าง่วงมากเลย หน้าง่วงหน้าอ้วนไปหมด
Good morning.
ตอนนี้เรากำลังเดินทางนะทุกคนเดินทางไป fan meet ของเรานะครับเป็น fan meet ฮ่องกงนะครับผมก็รอดู ตอนนี้วันนี้คือทุกคนใส่เชิ้ตขาวหมดแล้วมีผมคนเดียวใส่คอเต่า
โอป้าเออเป็นโอป้าไง
เป็นอบอบได้ไหม
อบโอ่ง
อบโอ่ง
ฮะ
อบหมูอบเป็ดอบไก่
อันนี้หิวหรือเปล่า
วันนี้ใส่เสื้อใส่เสื้อยืดกางเกงยืม รองเท้าเพื่อน เฮ้มุกอะไรเนี่ย ก็วันนี้ เรากำลังจะเดินทางไป สถานที่จัดงาน fan meeting กันนะครับผมตอนนี้เราอยู่ บริเวณแถวบนบนถนนแถวแถว
บนถนนครับ
ท่าเรือวิกตอเรีย
Again and again ก็พร้อมกันไหมทุกคนพวกเราทุกคนพร้อมกันไหม
ยังไม่ตื่นเลย
ยังไม่ตื่น
ใช่
ใช่ยังเช้าอยู่
ยังเช้าอยู่แต่ก็พร้อมครับ
พร้อมอยู่แล้วพร้อมจะไปทำให้ทุกคนสนุกไปกับพวกเรา
พร้อมที่สุดแล้ววันนี้เป็นที่แรกด้วยแล้วก็ตั้งใจมากๆที่จะทำแบบเขาเรียกว่าไงมอบความสุขกับทุกคนเนาะเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยคงจะอยากเจอพวกเราแบบมากๆแล้ววันนี้เราก็อยากเจอทุกคนมากๆเหมือนกันนะครับ
ใช่ ใช่
See you
รับรองว่าวันนี้สนุกมากๆแน่ๆไปรอชมกันนะครับไป
ใช่แล้ว รอเลย
ไปเลยครับรอเลย See you at school.
ว่าจะเป็นโลกใด ให้ฉันนั้นรู้ว่าเธอคิดอะไร มันก็คงไม่เหมือนกับที่เธอพูดมันด้วยใจ ไม่เหมือนตอนที่เธอนั้นหันมา แล้วเราสบสายตาบอกคำนั้น ต่อหน้าของฉัน เพียงแค่อยากให้ใจของฉันได้รับการยืนยัน เรื่องที่ใจเรานั้นต้องการ
สวัสดีครับ พวกเรานักแสดงจาก
The Boy Next World Series คนละกาลเวลาครับ 好啦，誒，另外係啦，方同埋好啦。อ่าถ้าถ้าโดนัทอยากให้โฟนเล่น ถ้า character พี่วิมอ่ะเป็นคนพูดเยอะ แล้วแบบ character น้องจินอ่ะเป็นคนพูดน้อยอยากให้โฟนได้ลองพูดเยอะแบบ dialogue ยาวๆบ้าง
พี่เซอร์มานี่แล้ว มานี่ถ่ายรูปเร็วๆมา ปกติยิ้มได้มากกว่านี้ นะ งั้น งั้น พี่ว่า เราทำแบบนี้ดีกว่า ทำแบบไหน
มึงคิดว่ากูไม่กล้าเหรอ กูช่วยมาตั้งเท่าไหร่อ่ะ แม่งเห็นขายกูเป็นผักเป็นปลาอย่างเงี้ย ให้กูรู้สึกยังไงวะ ถ้าเกิดอย่างเงี้ยกูจะทำไงวะ กูก็ไม่รู้จุด
Three, two, one, music. ได้
Can I keep you safe forever จะทำให้คนคนหนึ่งได้รู้รักเป็นเช่นไร Can you stay ได้ไหม Together ไม่ชอบอีกแล้วตัวเองตอนที่ไม่มีหัวใจ Can I keep you safe คนที่จะเป็นความรักให้ฉันคือใคร หรือมีอยู่จริงข้างใน นิยาย เธอหากมีใจช่วยหน่อยได้ไหม บอกเลยอย่าเก็บไว้ว่าใคร คนนั้นก็คือเธอ
กำลังจะเริ่มรอบที่สองแล้วครับผมทุกคน
เย้
รอบแรกก็
มาก
สนุกมากครับผมทุกคนต้อนรับพวกเราอย่างอบอุ่นมากๆเลยครับ
ใช่แล้วครับ
ก็แล้วก็เหมือนแบบรอบแรกเนาะได้เล่นเกมแบบแฟนๆได้
ใช่
ทำกิจกรรมกับแฟนๆด้วยก็น่ารักอบอุ่นมากแล้วก็
enjoy มาก
นะฮะก็เดี๋ยวเราจะเริ่มรอบสองนะครับ
ใช่ครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันเลยดีกว่าครับ
ไป
ทำไมคุณดูคุณดูป่วยๆนะ
ผมป่วยครับ
เดี๋ยวผมดูแลเอง
เฮ้ย
ข้ามจักรวาลไหนฉันก็ไม่กลัวไม่มีอะไรห้ามฉันได้จะรักไม่ให้เธอหลุดมือจะทำทุกทางไม่ว่ายังไงแม้ต่อให้ข้ามจักรวาลไหนฉันก็ไม่กลัวไม่มีอะไรห้ามฉันได้จะรักให้เหนือจินตนาจะหลุดทุกกาลเวลาถ้าเธอยังไม่รักถ้าเธอยังไม่รู้ฉันจะตามเธอไปไม่ว่าจะเป็นโลกใด
สู้ๆ加油加油加油，叔叔！哇！抱起佢啊！咁似啲劇情嘅喂。都係，哇！加油！加油！叔叔一齊。
เธอขาเธอขาเบบีอยู่ยิ้มอะไร มองหาเลยเหรอ Happy birthday, happy birthday, to you. One more time, one more time, one more time. Happy birthday to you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 .
一齊講 Happy Birthday 啊！Three, two, one。 Happy birthday！
จบไปแล้วครับสำหรับ fan meeting
In Hong Kong
นะครับผม
สองรอบ
มันมากแต่ว่าผมเพลียนิดหน่อยเพราะว่าเป็นไข้ด้วย
สนุก ฟังจากเสียงน่าจะรู้
เสียงที่เพลีย
เสียง
ต้องมาจากหัวใจ
ก็วันนี้หวังว่าทุกคนจะได้รับความสนุกจากพวกเราไปพวกเราทำเต็มที่กันแล้ว
ใช่หวังว่าทุกคนจะ enjoy
อืมโฟโดเป็นไงบ้างเป็นครั้งแรก
เอาจริงๆตอนแรกตื่นเต้นครับ แต่พอแบบทุกคนให้การตอบรับที่ดีมากๆเลยเนาะก็เลยเต้นตื่น
แล้วก็เต้นยาวเลย
นั่นแหละสนุกมากเลยครับทุกคน
ก็รู้สึกดีใจมาก ๆ ที่แบบว่าเป็น fan meeting ครั้งแรกที่ต่างประเทศของเราด้วยเนาะจาก The Boy Next World ก็รู้สึกแบบทุกคนให้การต้อนรับได้ดีมาก ๆ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่แบบรักและ support พวกเราก็ฝาก support ไปนานๆนะครับ
ใช่ครับผมก็เชื่อว่าเนาะที่นี่เป็นที่แรกด้วยสำหรับ The Boy Next World
เป็นที่จุดเริ่มต้น
จุดเริ่มต้น
เริ่มต้น
ด้วยนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่ที่มาหาพวกเราในวันนี้ที่มา support พวกเราในวันนี้นะครับผมก็จริง ๆ วันนี้เนี่ยก็คงคิดว่าทุกคนคงได้รับความสุขกลับไปอย่างเต็มรูปแบบเลยแหละไม่ว่าจะความสุขแบบไหนเนาะแล้วก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยดูแลตัวเองดีๆนะครับผม take care yourself นะครับแล้วรอวันที่เราจะได้กลับมาเจอกันใหม่นะครับรอเจอทุกคนอยู่นะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกด
ไลค์
กดแชร์ กด subscribe
แล้วก็กระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะ
เจอกัน
บ๊ายบายนะ